เมื่อคืนวันที่ 4 กรกฎาคม 2537 เวลาทุ่มครึ่ง เปิดวิทยุพรม2ฟังเป็นเสียงของท่านเจ้าขุน พระธรรมธีรราช มหามุนี โชดกญาณสิทธิ์ ในสมัยที่มีสมณศักดิ์ที่พระเทพสิทธิมุนี ท่านได้เล่าถึงโยมพ่อของท่าน ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรต ท่านเชื่อว่าเป็นเปรตแน่ ไม่ได้เห็นตัว ได้ยินแต่เสียง มาทำงานเหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เหตุที่ท่านเชื่อเช่นนั้น เพราะโยมพ่อของท่านเป็นผู้รักเมียรักลูกอย่างมาก หวังที่จะให้ตัวท่านเรียนถึงปริญญาเอก แต่โยมพ่อท่านก็มาตายเสียก่อน ตัวท่านเองก็เลยจบแค่ป.4 พอมาบวชจึงได้เรียนจนได้ปริญญา9โยมพ่อของท่านเป็นโรคอหิวาตกโรคตาย ก่อนตายโยมพ่อท่านได้ทำงานค้างไว้หลายอย่าง จึงเกิดความเป็นห่วงหรือโลภะ ท่านว่าคนที่ตายแล้วโลภะจะต้องไปเกิดเป็นเปรตทุกคน ท่านเองพร้อมด้วยญาติญาติทุกคนในบ้าน ได้ยินเสียงโยมพ่อมาทำงานทุกคืน แล้วเดือนก็หงายสว่าง แต่มองไปไม่เห็นตัว ผู้ที่มองเห็นก็คือหมาในบ้าน มันหอนอย่างโหยหวน ท่านเล่าว่าโยมแม่ได้ทำบุญถวายสังฆทาน แล้วอุทิศส่วนบุญไปให้ ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มาอีกเลย ได้เล่าเรื่องเปรตโยมพ่อเจ้าคุณ ซึ่งเป็นเปรตนอกตำรามาแล้ว ก็ขอเล่าเรื่องเปรตนอกตำราที่ประสบกับตนเองไว้สักเรื่อง ส่วนว่าจะจริงหรือเท็จ ผู้เขียนไม่รับรอง แต่ส่วนตัวแล้วก็เชื่อ 50-50 เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อสมัยที่ผู้เขียนยังเป็นบุรุษไปรษณีย์ประจำอยู่ที่ไปรษณีย์กลางบางรักกทม เมื่อราว 20 กว่าปีมาแล้ว วันนั้นเกิดนึกอย่างไรไม่ทราบ ได้นึกถึงโยมเตียที่ตายไปแล้ว ที่มีแต่ความลำบากตลอดชีวิต บุญทานการกุศลต่างๆ ก็ไม่เคยเห็นท่านทำเลย เวลาท่านตายก็ตายอย่างน่าอนาถ ท่านป่วยเป็นโรคปอดเรื้อรัง ได้เข้ามารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกลาง และตายอย่างผีไม่มีญาติ สมัยนั้นศพไม่มีญาติ เขาจะนำเอาศพไปฝังไว้ที่ป่าช้าวัดพระพลาชัย และผู้เขียนก็แยกกับท่านตั้งแต่ยังเล็กๆ พอเป็นหนุ่มใกล้จะบวชพระ ได้เดินทางเข้ามากทมและไปสืบหา เขาก็ว่าได้ล้างป่าช้าไปนานแล้ว ด้วยความสำนึกว่าอย่างไรเสียเตียจะต้องได้รับความลำบากแน่ คืนนั้นหลังไหว้พระแล้วก็ได้อธิษฐานจิตว่า ถ้าโยมเตียและโยมแม่ไปเกิดอยู่ที่ไหน ก็ขอให้มาเข้าฝันบอกด้วย จะได้ทำบุญไปให้ หลังจากนั้นไม่ทราบว่ากี่คืน ก็ได้ฝันเห็นโยมเตีย ในฝันว่าตัวท่านเล็กนิดเดียว แต่มีตะปูตำทั้งตัว นอนบิดตัวร้องครวญครางตลอด ผู้เขียนก็เรียกท่านว่า เตีย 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 ท่านก็ไม่รู้สึกตัว จนกระทั่งตกใจตื่นขึ้นมา ใจเต้นแรงมาก ทั้งกลัวและทั้งสงสาร เช้ามืดวันนั้นออกมาทำงานแต่เช้า นั่งรถผ่านมาทางปากคลองจันทร์เลยลงไปซื้อข้าวหนึ่งถ้วยกับหนึ่งอย่าง ยืนรอพระที่นั้น สักครู่ก็มีพระบิณฑบาตเดินผ่านมา จึงได้ใส่บาตรแล้วอุทิศส่วนบุญไปให้ ตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่เคยฝันอีกเลย